นะคะทำงานเป็นพนักงานประจำค่ะอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนค่ะ คือก่อนหน้านี้คือใบหน้าของตัวเองเจอน้ำมันเทียกระเด็นใส่หน้าค่ะ เยอะมากเพราะว่ามันกระเด็นใส่ใบหน้าของเราเลยคือเต็มหน้าทั้งคางทั้งอะไรก็คือเต็มคือพักรักษาตัว1 อาทิตย์ค่ะ คิดค่ะต้องเป็นแผลเป็นแน่นอน ไปใช้ครีมต่างๆที่ช่วยลบรอยแผลเป็นผลที่ได้ก็คือลบรอยแผลเป็นแต่มันก็ยังคงเหลือรอยอยู่นะคะ มีโค้ชนีโอแนะนำว่าสบู่สมุนไพรตะวันเดือนเนี่ย คือสามารถช่วยรักษารอยแผลเป็นได้เราก็ตามหาอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยมาช่วยดูแลผิวหน้าของเราแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่ถ้าเรามาใช้สมุนไพรอย่างเงี้ยเราเลยมั่นใจว่าสมุนไพรไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับผิวหน้าของเราก็เลยตัดสินใจมาใช้สบู่สมุนไพรตะวันเดือนค่ะ ผลที่พี่ใช้ก็คือเห็นผลเร็วมากกับครั้งแรกที่ได้ใช้คือเขาบอกว่าจะมีผลแบบไหนที่สำคัญคือเวลาขณะที่ใช้เราจะต้องงดใช้อะไรบ้างก็ทำตามเขาแล้วก็ได้ผลลัพธ์เร็วมากค่ะ ใช้สูตรน้ำนมข้าวนะคะ3 วันแล้วก็ใช้นางแสง7 วันจะใช้สลับมิกกันแบบนี้ค่ะ ก็คือว่ามันดีมากๆคือใบหน้าของนุชผัดเซลล์ผิวก็มาถึงวันนี้ก็4 รอบแล้วนี่มันจะผัดเซลล์ผิวเราตลอดมันจะมีช่วงจังหวะของเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องผิวหน้าก็อยากให้ทุกคนหันมาสนใจสมุนไพรดูเนาะนุชบอกได้เลยว่าสมุนไพรยังไงมันก็ดีสำหรับตัวนุชแล้วก็หลายๆคนลูกค้าหลายๆคนที่ใช้สบู่ตะวันเดือนแล้วเห็นผลลัพธ์นุชก็อยากบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเจอกับความร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเหมือนเคสนุชอ่ะก็ให้ใช้สบู่ตะวันเดือนเข้ามาช่วยเลยแล้วจะเห็นผลลัพธ์ได้เร็วมากสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสิวฝ้าหลายๆท่านที่ใช้สบู่เห็นผลลัพธ์ดีนะคะวันนี้ก็แค่ใช้สบู่สมุนไพรที่ มันเป็นสมุนไพรแท้นะคะแล้วก็มั่นใจว่า เขาจะมาช่วยดูแลรักษาผิวตัวนุชเองก็เป็นคนที่แบบใช้สบู่แล้วเห็นผลแล้วสิ่งที่นุชได้จากการเห็นผลก็คือเราอยากบอกต่อ